เรียนท่านรองวิสิตสายจันหอม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง ท่านผู้อำนวยการสุนทองมีมาก ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านสองชั้น ท่านผู้อำนวยการพิสุดาสุทินรำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเสม็ด ขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ของท่านผู้อำนวยการอดิศักดิ์อิสนพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านตาเสา ด้วยความยินดียิ่ง รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผลการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา และความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง สอง จัดทำแผนพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น สาม มีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ รวมถึงเครื่องมือวัดผลประเมินผล มีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สี่ จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยการส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา การนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ห้า ศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ผลการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง บริหารงานตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ ได้รับความเชื่อมั่นยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชน สอง สถานศึกษามีความเข้มแข็ง ได้รับการสนับสนุนจากนักเรียน ผู้ปกครอง มีการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร เพื่อมอบหมายงาน รวมทั้งมีคณะกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และชุมชน สาม ดำเนินโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การติดตามและประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินการและนำไปปรับปรุงแก้ไข เพื่อพัฒนา ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ผลการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง สถานศึกษามีการบริหารจัดการ โดยมีนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ การบริหารงานแบบมีส่วนร่วมเพื่อสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ และกระบวนการวิชาชีพ พี แอล ซี มีแผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า มีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุตามเป้าหมาย สอง สถานศึกษาบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา โดยใช้นวัตกรรม ตาเสา โฟร์จี โมเดล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ผลการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง สถานศึกษามีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ได้รับการสนับสนุนจากชุมชน ในการช่วยเหลือการด้านต่างๆ สอง มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยมีการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผลการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ มีสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สอง สถานศึกษาดำเนินการตามนวัตกรรมตาเสา โฟร์ จี โมเดล โดยนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง ติดตาม และประเมินผล ตอนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วม เพื่อสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ขอเสนอวิธีดำเนินงานและผลลัพธ์การดำเนินงานที่คาดหวังดังนี้ วิธีการดำเนินงานให้บรรลุผล หนึ่ง ประชุมชี้แจง สร้างความเข้าใจในการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ร่วมกับกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และกำหนดแนวทางการดำเนินงานร่วมกัน สอง ดำเนินการตามการบริหารแบบมีส่วนร่วม ร่วมกับกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีขั้นตอนในการปฏิบัติ สี่ ขั้นตอนคือ ขั้นตอนที่หนึ่ง การมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ขั้นตอนที่สอง การมีส่วนร่วมในการปฏิบัติ ขั้นตอนที่สาม การมีส่วนร่วมในผลประโยชน์ ขั้นตอนที่สี่ การมีส่วนร่วมในการประเมิน สาม นิเทศ กำกับ ติดตามการดำเนินงาน สี่ การจัดทำรายงานผลการดำเนินงาน และจัดกิจกรรมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเผยแพร่สู่สาธารณชน ผลลัพธ์การดำเนินงานที่คาดหวัง เชิงปริมาณ หนึ่ง ผู้เรียนร้อยละแปดสิบ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และมีความสามารถการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น สอง ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ชุมชน ร้อยละเก้าสิบ มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เชิงคุณภาพ หนึ่ง ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และมีความสามารถการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น สอง สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างทั่วถึง ต่อเนื่อง และยั่งยืน